สนับสนุนโดย KFC น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล โซฟีคูลิ่งเฟรช เทสโก้โลตัส
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสนุกสนาน พร้อมลุ้นระทึกไปกับภาพลับคนดังนะครับ ทุกภาพมีค่า 10 วินาที ทุกวินาทีมีค่าเป็นเงิน ในรายการภาพลับนับแบง
เพียงทายให้ถูกว่าภาพลับของคนดังที่เห็นเป็นภาพของใคร ตอบถูกจะได้เวลาสะสมข้อละ 10 วินาที ผู้ชนะที่สะสมเวลาได้มากกว่า จะได้เข้าไปนับแบงค์ทองใบละ 1,000 บาท ขอแค่นับได้ถูกต้อง นับได้เท่าไหร่เอาไปเลย
ทีนี้เราพบกับผู้เข้าแข่งขันเลยดีกว่าครับ จากทางบ้านนะฮะคนนี้นะครับ กลางวันทำงานอยู่ออฟฟิศ กลางคืนไปร้องเพลง ขอเชิญพบกับคุณหนุ่ยนับดาว
คุณหนุ่ยเป็นพนักงานบริษัทในตำแหน่งหัวหน้าแผนกการตลาดตอนกลางวัน และจะแปลงร่างโดยวิกผมทรงประหลาดประหลาดกลายเป็นนักร้องสาวในตอนกลางคืน ในนามหนุ่ยนับดาวครับ
แล้วทุกวันจะแต่งตัวแบบนี้ไปร้องเพลงเหรอครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์3 วัน
เวลาจะร้องต้องเป็นแบบนี้
วันนี้รู้ว่ามารายการแบบว่านับแบงก์ก็จะต้องทำใหญ่และจะต้องรวย แค่ผมก็ชนะแล้ว
ขอโทษ
คะ
มีนกอยู่กี่ฝูงในหัวเนี่ย
บอกเลยอีก5 นาทีพิธีกรตายนะฮะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวจะมีจากทางฝั่งดารามาแข่งกับเราด้วยขอดูภาพหน่อยครับ
ค่ะ
ดูภาพเป็นไง
นี่เขายังมีชีวิตอยู่เหรอคะดูจากหน้าแล้ว
เป็นไง
เหมือนกินเครื่องในไก่สดๆได้เลยอ่ะ
วันนี้ทีมงานจุดธูปเรียกมาแล้วขอเชิญวิญญาณขึ้นมาเลย และนี่คือดีเจมะตูม
ให้ดิฉันมาแข่งครั้งแรกเนี่ยทำไมไม่ให้มาแข่งกับมนุษย์คะ
ก็ ครับ
คุณมะตูมวันหลังจะให้เราเจอที่ร้านนะ
อ๋อทำไมอุ้ยตุ้มบอกว่า
เออ
อุ้ย
เป็นแฟนคลับเขานะ
อ๋อเหรออ๋อ
คือตุ้มไปร้านเขาบ่อยมาก
วันนี้มีของมาฝากคุณมะตูมด้วย
อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไร
ฉันรู้ว่าเธอไปเที่ยวที่ร้านฉันบ่อยอะเธอต้องอยากแต่งหญิงเหมือนฉันแน่ๆฉันเลยมีวิก
อะไรอะอะไร
โอ้โห
มาฝาก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้กูไม่ได้เอามาเลยขำกว่าเราอีกอะ
เคภาพนิดนึง
ครับ
เป็นภาพอะไรเนี่ย
ภาพวันนี้เป็นงานแต่งฮาโลวีนครับเอาทิชชู่มาผสมกับกาวแล้วก็ทาสี
อ๋อ
ไปทำที่ไป
อ่ะได้
ค่ะ
ภาพลับช่วงนี้สนับสนุนโดย Ford อ้าวภาพลับภาพที่หนึ่งมา
โอ้ย
เป็นเด็กที่อ้วนท้วนหน่อย
จำมั่ม
ผิวคล้ำผู้ชายป่ะ
ผู้ชายสิคะ
ตอนเด็กๆอ่ะผู้ชายแต่โตมาเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วฮะ
นี่ ภาคคำถามอ่ะ
นี่ไง คิดไว้ในใจเลย
ภาพนี้จะเป็นบอยพิษณุหรือบอยพีชเมเกอร์
มันเดายากตรงที่ว่าพอโตมาทั้งสองท่านน่ะ
เขาเคยอ้วนมาก่อน
ผิวดีผิวสว่างทั้งสองท่านและหุ่นดีทั้งสองท่านเลยตอบไปเลย
ฮะมานี่เลยมานี่เลยมา พร้อม ไปก่อน อ้าวมาโต
ถ้าให้มาตุมเลือกมาตุมคิดว่าน่าจะเป็นพี่บอยพีชเมเกอร์ครับ
อ่าฮะ
เพราะเราดูจากโครงหน้าคือมีความแบบจีนๆมีความตี๋ๆหน่อย
คุณหนุ่ยอะถ้าเกิดได้ตอบ
คุณบอยพิษณุค่ะเพราะเขามีความคล้ำ
ตอบว่าบอยพีซเมเกอร์นะครับ
ครับ
บอยพิษณุหรือบอยพีซเมเกอร์ ภาพเฉลยมา บอยพีซเมเกอร์ถูกต้อง บอยพีซเมเกอร์ครับก็เป็นนักร้องป๊อปร็อกที่ออกกี่เพลงก็ดังทุกเพลงเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงเหงาเรื่องบนเตียงส่วนเกินและเพิ่งแต่งงานสดๆไปนะครับกับคุณเจี๊ยบพิจิตรา
ใช่ ใช่
ก็คุณมะตูมรับไป10 วินาที ภาพลับภาพที่สองมา
นี่ครับ พี่หนุ่ย
โอ้โห สี่
คนโตนี่เกรซถูกไหมครับแกรนแกลนแล้วก็คุณแม่รู้จักไหม
รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยครับสำหรับเกรซกับแกนเกรซเป็นคนที่เป็นเพื่อนที่น่ารักมากตลกมากน้องแกนด้วยแกนก็สนุกมากเต้นเก่งสวยมีความสามารถครับบ้านนี้
อ่าฮะ อือฮึ ครับ เงียบเลยไม่พูดอะไรบ้างเลย
อ๋อหนูไม่รู้จักเขาค่ะ
เอาภาพต่อไป คิดว่าคนซ้ายเป็นใครครับ
คนซ้ายน่าจะเป็นเกรซ
และคนขวาล่ะครับ
อันนี้ไม่รู้มันยาก
ไม่แน่ใจว่าน้องคน
ถ้าพูดงี้ก็พักคำถามมาเลยดีกว่า นี่ไง
นี่ไง
เกรซเนี่ยกอดแกรนหรือกอดแกรน
หน้าคล้ายกันด้วย
หน้าเหมือนกันเลยอ่ะบ้านเนี้ย
พร้อมตอบใช่ไหม
ได้
มานี่เลยมานี่เลย
อ๋ออีกแล้วเหรอ
อ้าวพร้อมนะครับเตรียมตัว ไปเลย คุณหนุ่ย
เฮ้อกดได้ตอบผิดแล้วจะฮาละทีนี้ ขอเดา
ว่า
คุณแกรน
แกรน
ค่ะ
และถ้ามาตูมตอบว่า
อันนี้ไม่รู้เลย
ถ้ามาตูมตอบตูคิดว่าน่าจะเป็นแกรนเหมือนกัน
แกรนหรือแกรน ภาพเฉลยมา แกรนครับ ถูกต้อง คุณเกรซนะครับตอนกอดน้องแกรนนะครับตอนนั้นเกรซก็2ขวบแกรนก็ขวบกว่านะฮะซึ่งเกรซก็เป็นนางเอกช่อง 7 HD นะครับเข้าวงการจากการประกวด Miss Teen Thailand ปี 2547 แล้วก็มีผลงานละครต่างๆตามมามากมายนะครับแล้วก็ยังร้องเพลงเพราะอีกด้วย
มากร้องเพลงเพราะมาก
น่ารัก
ทำให้ตอนนี้คุณหนุ่ยมีเวลา 10 วินาที สองภาพผ่านไปทั้งคู่มีเวลาเท่ากัน 10 วินาที
ไทเกอร์วูดค่ะ ถ้าผิดตอบใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้เหมือนกับเพศแต่ที่เราเลือกแล้วเราก็เปลี่ยนไม่ได้
ภาพเฉลยมา
ผู้ชมทางบ้านสามารถร่วมสนุกกับรายการด้วยการเพิ่มเพื่อนทางไลน์โดยพิมพ์ @SundayTV แล้วส่งคำตอบของภาพลับพิเศษประจำวันมาทางไลน์ผู้ที่ทายถูกและรวดเร็วที่สุดในแต่ละเทปรับเงินรางวัล 2,000 บาทจำนวน 1 รางวัลโดยคุณผู้ชมสามารถติดตามการประกาศผลได้ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มทาง Facebook ภาพลับนับแบงค์ส่วนภาพลับพิเศษประจำวันนี้จะเป็นภาพอะไรติดตามชมรายการให้ดีๆนะครับ KFC น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล ไอศกรีมสเวนเซ่น
ทั้งคู่มีเวลาเท่ากัน 10 วินาที ภาพลับช่วงนี้สนับสนุนโดย Ford ภาพลับภาพที่3มา
โอ้
โอ้
โห
คนซ้ายก็เป็นนักกอล์ฟคนขวาก็เป็นนักแสดง
แสดง
คนซ้ายไทเกอร์วูดคนขวาก็ฮอลลีวูด
ค่ะ
วิลสมิธ
เอ้าภาพคำถามมา
โอ้
เด็กที่นอนอยู่เนี่ยเป็นไทเกอร์วูดหรือว่าวิลสมิธ
ตุมคิดว่าตุมน่าจะตอบได้
เตรียมตัว กด อ้าวได้แล้วคุณหนุ่ย
กดได้แต่ก็ไม่รู้จะตอบได้หรือเปล่านะมะตูม
ตอบว่า
ไทเกอร์วูดค่ะ เพราะว่าเขามีโหนกแก้ม
มาตูมมาถ้ามาตูมตอบ
วิลสมิธครับ เพราะว่าตุมดูจากพ่อเขาแล้วจมูกเขาเหมือนวิลสมิธที่สุดซึ่งคุณพ่อจมูกเขาจิกลงมาไม่ได้
ถ้าผิดตอบใหม่ได้ไหมคะ
เปลี่ยนไม่ได้เหมือนกับเพศแต่ที่เราเลือกแล้วเราก็เปลี่ยนไม่ได้
ตกลงตอบว่าไทเกอร์วูด
ไทเกอร์วูดค่ะ
ไทเกอร์วูดหรือวิลสมิธ ภาพเฉลยมา เอ๊ะไทเกอร์วูดถูกต้อง ไทเกอร์วูดก็เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะครับมีคุณแม่เป็นคนไทยส่วนพ่อเป็นอเมริกันนะครับมีชื่อเล่นไทยด้วยนะเขาบอกว่าชื่อต้น
ฮะ ต้น
ไม่รู้มาจากวูดหรือเปล่านะทำให้ตอนนี้คุณหนุ่ยนะครับมีเวลาสะสม20วินาที คุณมาตูมตามอยู่นะครับตอนนี้มีอยู่10วินาที ยังมีอีกหนึ่งภาพให้ตีตื้นกลับเข้ามาภาพลับภาพที่สี่มา
เอาละ
โอ้โห
โอ้ยากอ่ะ
ซ้ายคือใครครับ
ที่หนึ่งจักรวาล
ที่หนึ่งจักรวาล
ขวานะครับ
คุณไทยธนาวุฒิ
ไทยธนาวุฒิ
ครับภาพคำถามมา
โอ้โห
ภาพเนี้ยหนึ่งจักรวาลหรือไทยธนาวุฒิ
อันนี้ต้องดูโรงเรียนแล้ว
อันนี้เนี่ย
ค่อนข้างมั่นใจมาตอบ
ตอบเหรอ
<laughs> ตอบเลย
เอางี้มาอยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้
อีกแล้ว
เอามือจับซ้ายจับซ้ายขวาจับขวา เตรียมตัว เอาไปก่อน
ไทยธนาวุฒิครับ
ไทยธนาวุฒิ
หูเขาจะแหลมเหมือนกันแล้วพี่หนึ่งจะไม่ขนาดนี้ฮะ
หนูคิดว่าพี่ไทยธนาวุฒิ
พี่ไทยธนาวุฒินี่เลยรู้มั่นใจ
ไทยธนาวุฒิหรือหนึ่งจักรวาล
พี่ไทย
ไทยแล้วหู
ภาพนี้ เราจะไม่เฉลย
อ้าว
แต่ผมจะเอาตัวจริงมาเลย ไทยธนาวุฒิเหลือหนึ่งจักรวาล นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เป็นไง
ในที่สุด
นี่ ในสุด พี่ไทยธนาวุฒิครับเย้
นี่ไอดอลผมเลย
คือพี่อยากเป็นแบบหนูเหรอ
ว่าเนี่ย ประเทือง
ประเทือง
เขาสงสัยว่าโรงเรียนอะไรครับ
มันยาวมาก
กอคือกรุงเทพครับ
อ๋อไม่ใช่กระเทยนะ
ไม่ใช่กระเทยครับ
กรุงเทพครับต่อด้วย
บอนอบางกอกน้อย
บางกอกนะครับและ
ยอลอคือวัดยางสุธารามครับ
โอ้ ยาง
ทำไมต้องใส่เยอะขนาดนั้นล่ะฮะ
ผมก็ไม่รู้ครับเขามีทั้งจังหวัด
โทรถามหน่อยโทรถามหน่อย
เขาให้โทรก็โทรสิมันไล่เราออกจากรายการหรอก
โอเคครับขอบคุณพี่ไทยครับ
ขอบคุณครับ
รายการดีอ่ะ
เป็นไง
เอาตัวจริงมาแบบเฉลย
เอาตัวเป็นๆมาเลย
โอ้ย
เป็นไงแล้ว
ถ้ารูปต่อไปเป็นนายกนี่ยังไงนะเนี่ย
ผ่านไปแล้ว4ภาพทั้งคู่มีเวลาเท่ากันคนละ20วินาที
เย้
ทำให้เราจะต้องมีภาพตัดสินอีกหนึ่งภาพ
โอเค
นะครับภาพตัดสินนี้ ถ้าเผื่อเรากดได้ตอบถูกเอาไปอีก10วินาทีแต่ถ้าว่าเราตอบผิดอีกคนที่ไม่ได้ตอบ
จะได้เลย
เข้าไปนับแบงค์แต่ไม่ได้เวลา ภาพลับพิเศษ มา
โอ้โห
ฝนธนสุนทรคือเสื้อสีขาวหรือสีส้ม
ยากสิเพราะว่าทรงหน้าพี่ฝนได้หมดเลยอะตัวเล็กมากพี่ฝนตัวเล็กมาก
พร้อมตอบไหมครับ
ก็ได้
เตรียมตัวนะกด อ้าวมาตอบ คิดให้ดีก่อนตอบ ตอบมา
คุณฝนธนสุนทรใส่เสื้อ สี ส้มครับ
เพราะว่า
คือดูจากโครงหน้าแล้วความเรียวของหน้าปากจมูกตาคือมีความคล้ายพี่ฝนมากและพี่ฝนจะมีโหนกแก้มนิดนึงขึ้นมาตรงนี้ด้วย
ถ้าตอบจะตอบอะไร
เสื้อส้มเหมือนกันค่ะ
ส้มหรือขาว ภาพเฉลย มา คุณฝนเสื้อส้ม คุณมะตูมครับได้อีก10วินาทีเป็น30วินาทีแล้วเข้าไปนับแบงค์ คุณฝนธนสุนทรนะครับเจ้าหญิงวงการลูกทุ่ง
ฮะ
ก็ภาพนี้เป็นภาพที่ฝนได้อยู่ในมูลนิธิ Pearl S. Buck เป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสมีหลากหลายเชื้อชาติก็ได้มาเรียนหนังสือที่นี่ เราก็ได้30วินาที
โอ้ย
คุณหนุ่ยก็อยู่แค่20วินาที
ฮะ
เพราะฉะนั้นคนที่ได้นับแบงก์ก็ต้องเป็นดีเจมะตู
เย้
ม คุณหนุ่ยมีอะไรฝากบ้าง
ค่ะ ฝากว่าอย่าลืมไปเลือกตั้งกันด้วยนะคะ
อาดี ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่า คุณมะตูมเนี่ยจะนับแบงค์ได้เท่าไหร่เดี๋ยวพบกัน
อ้าว
เท่าไหร่
35เงินจำนวนแค่นี้ซื้อมะตูมไม่ได้หรอครับ
ตอนนี้ถึงเวลาของผู้ชมทางบ้านแล้วครับภาพลับพิเศษประจำวันนี้คือภาพนี้ครับ ภาพลับนี้คือใครรู้แล้วส่งคำตอบมาทาง LINE @SundayTV ผู้ที่ทายถูกและรวดเร็วที่สุดในแต่ละเทปได้รับเงินรางวัล 2,000 บาทจำนวน 1 รางวัลโดยคุณผู้ชมสามารถติดตามการประกาศผลได้ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มทาง Facebook ภาพลับนับแบงค์ครับ TMB Sophie Cooling Fresh โออิชิฮันนี่เลมอน เทสโก้โลตัส
ช่วงนับแบงค์สนับสนุนโดย TMB นับให้เร็วที่สุดให้มากที่สุด
โอเค
นะเราจะเอาเงินไปทำอะไรนะ
ถ้าได้เราจะเอาเงินไปบริจาคให้น้องๆผู้ชายผู้ด้อยโอกาสและไม่มีเสื้อผ้าใส่
พร้อมไหม
พร้อม
30 วินาที เริ่ม ค่อยๆนับค่อยๆนับ ไปเรื่อยๆเวลาไปเรื่อยแล้ว หยุด เท่าไหร่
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 กี่ใบเหรอ
เท่าไหร่
35เหนียวค่อนข้างไม่มั่นใจเลย
มั่นใจไหมไม่มั่นใจ
มั่นใจก็ได้ แม่กลิ่นธนบัตรนี่มันช่างหอมหวนจริงๆ35 ใบครับจำนวนเงิน 30,000 หนึ่งและ
นับมาจนถึงใบที่ 15ป๋าเป๊ะก็หยุดนับโอ้โหมาดูกันครับว่าจะมีอะไรมาต่อรองคุณมะตูมกันแน่
15,000
ขอโทษนะครับ เงินจำนวนแค่นี้ซื้อมะตูมไม่ได้หรอกครับ
การนับดำเนินมาถึงใบที่ 29 คราวนี้ป๋าเป๊ะจะต่อรองอย่างไรเพื่อให้คุณมะตูมเปลี่ยนใจมารับข้อเสนอโดยไม่ต้องนับต่อมาชมกันเลยครับ
29
อุ้ย น้อยจังวะ
6 ใบ 6 ใบ
ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่
20,000
ไม่เอา
ไม่เอา
ความโลภจะทำให้เราชนะไปทุกอย่าง
ใช่
จากที่จะได้ ก็ ศูนย์
ขอโทษนะครับ คุณบอกว่าความโลภอาจจะทำให้เราเอาชนะได้ทุกอย่างแต่สำหรับผมใช้ความรอบคอบเอาชนะครับ5 ใบที่เหลือในมือวางมันเลยป๋าวางมันเลย จะได้ขายขี้หน้ากันทั้งประเทศไปเลย
เดี๋ยวโยนเลย ถ้ามันมี3ใบ 35,000
ครับ
ถ้าไม่ใช่ศูนย์ทุกกรณี
โอเคครับยินดีครับ
10,000
ไม่รับครับ
เอานะ 1 2และคุณมาโตมได้ไป 35,000 บาท ก็นับว่าวันนี้ 35 ใบนะครับเป็นสถิติที่สูงสุดของเราเลย และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับคุณมาตูครับ
ขอบคุณครับ
ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ KFC โซฟีเทสโก้โลตัสและไวตามิลครับ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ชอบดูภาพชอบไปดูเรื่องราวของคนดังต่างๆนะครับแล้วก็นับแบงค์เก่งเนี่ยสมัครเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ภาพลับนับแบงค์ครับ แล้วข้อคิดปิดท้ายวันนี้นะครับความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์คนขยันไม่มีวันจนครับ กลับมาพบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 5:30 น.ทางช่อง 7 HD กับรายการภาพลับนับแบงค์ เพลงประเทือง
ครับ
หรือใช่เลยอะไรดังกว่ากัน
แล้วแต่ที่จะเปิดวอลลุ่มครับ
วันนี้รู้สึกดีใจกับคุณรักเบิร์ด เพลงหัวใจมักง่ายไง
ไอ้บ้า ของไอ้แล่มแล่มช้ำ
แช่มแช่มล้ำ
วันนั้นผมไปบ้านมันเลยลูกคนตัวเล็กๆป้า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  ซีกับผมคนนี้ครับ
อ๋อเหรอฮะคนไหนคนซ้ายฮะ